สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะก็เจอผมนะครับก็แสดงว่าจะต้องมีรถมือสองมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับเราก็จะเจอกันทุกวันนะเวลา 18:30 น.นะ 6:30 น.ก็มาเจอกันนะช่วงนี้ฝนตกมากหนักมากครับนี่นะ น้ำท่วมนะนี่นะครับน้ำท่วมหนักมาก นะ ผมก็ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิป เท่าไหร่เนาะช่วงนี้เนาะแต่ก็ มีนิสสัน big-m คันหนึ่งตามหน้าปกเลยนะจะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน นะ ก็บ้านใครฝนตกน้ำท่วมนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะตอนนี้เพชรบูรณ์นะครับหล่มเก่าท่วมนะครับหล่มสักก็ท่วมนะผมก็ตะเวนขับรถหา รถบ้านนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเนาะ ก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะเป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเคไป พอไปถึงรถแล้วเดี๋ยวรีวิวเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมปิดกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวไปถ่ายที่รถเลยเนาะไปครับ นี่นะครับก็เป็น นิสสัน big-m นะคันนี้มาถ่ายที่บ้านเขานะก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะอยู่อำเภอหล่มเก่านะครับแต่ว่าป้ายนี้เป็นป้ายพิจิตรนะครับบท3817นะเนี่ยนะ เดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะ นี่เล่มทะเบียน ก็เอามาให้แล้ว นะครับ3817พิจิตรนะคันนี้ภาษีนะครับภาษี6กันยานะนี่นะ6กันยา2565นะ ครับ กระจกดีครับอันนี้สีดีด้วยนะแต่ว่าอันนี้ช่วงนี้ช่วงฝนตกนะครับนี่นะเป็นคราบน้ำฝนอยู่เลยนะ เดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงครับ ก็ นี่นะ เดี๋ยวมาดูรถก่อนครับว่าปีไหนนะคันนี้เป็นปี วันจดทะเบียนนะครับวันที่6กันยา2538นะครับเครื่อง2005นะ ดีเซลนะครับคันนี้ สีเทานะสีตรงเล่มนะครับ ก็เอกสารพร้อมโอนนะของเขานะ เอกสารพร้อมโอนเลยครับ ก็เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะคันนี้ ครับสีดีครับสีสวยเลย นะ สีสวยเลยครับ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะไปลองขับให้ดูด้วยนะ แบบขัดสีครับ พยายามมุดพยายาม ถ่าย ตามคัดสีต่างๆ อันนี้จะมีเลอะบ้างนะเพราะว่าโค้ดรถเขาใช้งานอยู่นะคันนี้นะ อันนี้ดีเซลนะ ตัวนี้ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขอ นี่นะ เปิดใช้งานได้นะครับ
นี่ใต้ท้อง มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะ อาจจะมีเลอะบ้างนะเพราะว่า รถเขาใช้งานอยู่นะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ ดูคัสซีครับ ดูคัสซีนะ พยายามมุดพยายาม ดูให้มันละเอียดที่สุดนะ โดยรวมถือว่าโอเคครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูภายในสักหน่อยนะ นี่นะ อันนี้เปิดประตูมา ตามคอนโซลต่างๆ กระจกเป็นมือหมุนครับ ใช้งานได้นะ อันนี้ฝาแดงจอโค้งนะครับนี่นะจอโค้งพวงมาลัย power แอร์เย็นนะอันนี้นะ เบาะนะครับ เบาะหลัง อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์สักหน่อยนะ เลขไมล์อยู่ที่ 368,048 นะครับ ตรงไร power นะอันนี้เครื่องเสียงเขาเพิ่งบอกว่าเพิ่งติดมาใช้งานได้นะ ครับ ไปทดลองขับกันเนาะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนครับ จะมาสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะ อ๋อสตาร์ททีเดียวติดเลยครับคันนี้ สตาร์ททีเดียวติดเลย นะ เดี๋ยวไปทดลองขับกันเนาะ ไป นี่ลองทดลองขับดูนะก็ วัดรอบขึ้นครับไมล์ขึ้นนะครับเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะนี่นะ ระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบนะครับ นี่เป็นไฟเลี้ยวนะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ ก็เครื่องดีนะนี่มีเครื่องเสียงด้วยนะครับใช้ได้นะ นี่นะ ก็มาทดลองขับ นะครับนี่นะ วิ่งทางไกลได้นะไม่มีปัญหานะคันนี้ นี่ผมปล่อยมือขับก็ใช้ได้นะคันนี้ ศูนย์ดีครับ ไม่กินซ้ายกินขวานะ เนี่ยครับก็ ใช้ได้เลยนะคันนี้แอร์เย็นด้วยนะคันนี้นะครับ วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะครับคันนี้สำหรับนิสสัน บิ๊กเอ็มฝาแดงคันนี้ จอโค้งนะคันนี้นะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องยนต์กันเนาะ ก็มาดูเครื่องยนต์นะBD25 นะ เครื่องถือว่าโอเคครับคันนี้ ฮะ น้ำวนปกติวิ่งทางไกลได้นะ โอเคครับ
ก็สำหรับนิสสัน บิ๊กเอ็มคันนี้นะเจ้าของนะครับก็เปิดราคาไปที่ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทถ้วนนะสำหรับใครสนใจนะครับก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงเลยนะไม่ต้องผ่านผมนะให้โทรไปคุยกับเจ้าของรถเขาเลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะหาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกยังไงกดติดตามแบบนี้ไว้กดถูกใจกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ